หนีไปหนีนะ จับดินวาน
เอ๊ะบักนี่ โอ้ย
บัวบาน บัวบานลูกบัวบาน
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
หลายเดือนหลาย บัวบานบอกงง เจอบุญหลายแต่ละวัน ชุดนอนไม่ซ้ำกันเลยครับ วันนี้แบบ เห็นสี ชุดนอนพี่หลายแล้วบุญหลายครับ เอาคาดกวาดอันนี้หน่อยครับบุญหลายครับ ทำทารา โอ้โห ชุดนอนมาในแต่ละวันนี่คือ
นอนนอนนอน
อะไร ทำไมกูใส่ชุดนอน คุณไปซื้อมาจากไหนเนี่ย365 วัน 365 ชุดใช่ไหมครับ
ได้ชุดนอนเยอะ เขาเรียกว่าชุดประจำ
โลกดี อันนี้ก็ชุดนอนเยอะไอ้คนถ่ายก็เป็นชุดเขียวนะครับ
เราต้องมีเอกลักษณ์ในตัว
เอกลักษณ์ในตัวพนะ ห้อยเพลงเหรียญนี่ยังวะนี่
ฮะ ก็บอกบ่บานตัว
บัวบาน
บ่จบโอ้
โอ้ย ว่าอยากได้ชุดนี้บ้างนะ ซื้อหน่อยพ่อ เอาแบบไม่ซ้ำกันเลยนะ
อะไรคนหยอก
บัว สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เริ่มต้นกับคลิปของน้องบัวบานนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปใส่บาตรครับเพราะคุณตามีธุระเช้าต้องรีบไปครับ ซึ่ง ผมพาไปเองก็คงจะ รู้ๆกันอยู่นะว่าจะไป
นั่งยังบานพุ่นน่ะไปข้างหลังไป
ใส่บาตรหรือว่าไปแย่งบาตรพระนะครับ
ไป รถปวดต้อยบ่
แม่น
มาต้อยน่ะไปอยู่ไกลไป
หลาย เอาสุดยอดมาได้ใส่หลายแท้ สมชื่อหลายจริงๆ
ไป
เตะเมื่อไหร่ ก็เกลียดชุดนอนมึงเลยวะ วานเกลียดชุดนอนพี่หลายมากบอกงี้ อ๋อ
บ่เอา
หลาย
บัง
แปลว่าได้ใส่บอกมันจะดี
มันจะมาแล้ว นอนลงว่ะ นอนลง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง
โอ้โหขาพันกัน
นอนนอน
หลอกเฉยๆ
นอนลงเร็ว มานอนอีก
ดูครับ วนเวียนเดี๋ยวพี่หลาย
ต้องยางมา
จับ
นางลงให้ดีนางลงให้ดีนางลง
นั่งไม่ดีมีอะไรไหม
นอนลง นางลงให้ดี
นั่งไม่ดีมีอะไรไหม ปั๊บ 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 เอาละครับเอาละครับ เล่นปิกาจูตัวเองให้ออกมาครับมันนะ นะ เฮ้ยมีอารมณ์แล้ว ชิบปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือตะกี้เขาผูกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย้ายมาผูกไว้ตรงนี้ ตอนเช้า
มันเล่นที่น้ำมันนะ
เดี๋ยวรอ ดูเช้าเสร็จเขาก็ย้ายกลับไปครับ มันเซิงขาตัวเองครับผม ตะมุตะมิอยู่นะฮะ
นอนลงดีๆ
ดูทำดูทำ ดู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 เธอทำ
แต่ว่าเขาว่าอีหยังตัวนี้
อยากช่วยพี่หลายนะ
จะมาแล้วได้
หลายมันนี่หลาย มักเสียมึงหลีวะ เอามายืมใส่แน่ หรือว่าเอามาฉีกเล่นหน่อยบ้าง เอานี่บ้าง มักอีหลี
เป็นยังบาน
ประมาณ
เออ บ่แล้ว
เดี๋ยวเจอเบื้องหลังให้แล้ว เรียบร้อยครับ ฉลาดเราเลย ไอ้ยามีแกล้งอีกนะ
อยากโยกเนี่ย
อยากหยอกนะครับผูกยาวก็ไม่ได้
ผมอยากดึงหัวได้
อืม อืม
ไปแล้วคุณ ไปคุณ มาซอยบ่
ดูท่าจะสนใจพี่หลายมากเลย
มันบ่เอา ไปนั่งข้างหุ่นไปเล่นน้ำหุ่นไป กินบ่ได้บ่ไปบ่ไปนั่นดอก นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเนาะ นั่งลงขันนั่งลงเล่นน้ำเอา
อืมอืม
เอาขันนั่งลงลงสิเล่นน้ำเอา
อืม อ๋อมีแห้งปะมีแห้งมันนั่น มีแรงไหมน่ะ ดูแขนขามีแรงไหมบักจอยเอ้ย อืม อืม
ไป
อืม อืมอืม อืม เอ็งจะมาเป่าอะไรพ่อลูก บอกลูกชาย โอ้โห วันนี้แดดแรงมากครับดู ข้างหน้าไม่ถือเอาข้างหลังก็ได้วะ
อืม แต่ขามันยัง
มึงหาเรื่องมาลากูเตะมึงเนี่ย เตะมึงเนี่ยโอ้
โอ้ยมาเล่นน้ำพุ่นอ่ะ
เกือบมึง เกือบแอลหักแล้ว มาเนี่ยจริงอย่าหลบสิวะ หาเรื่องกันแต่เช้าเลยครับ ลมปัจจัยอะไร
บ้าน
บ้าว่ากิน มันกัดมือนะ มันยัดปากเขาได้ เป่าเนี่ย แข่งตาจะเขา เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาโจอาโจอาโจ กังฟูบัวบาน ไม่ใช่กังฟูแพนด้านะครับ อาจารย์มึงได้หลายมึงได้ มึงได้ มึงได้ มาเกี่ยวมาเกี่ยว พ่อไม่เกี่ยวนะลูก ครับนะครับ ฟึดฟัดใส่เขาละ เฮ้ยดูทำหน้าทำตา มีมองข้างอีก กูซิ่งตาแดงอยู่นะหลาย แบบว่าเลตามองอยู่นะครับนั่งได้ ซิ่งตาแดงอยู่นะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ซิ่งตาแนมไปหลายอยู่นะครับ ยัง เพิ่นไปเอาอยู่ หนีไปหนีนะ จับดินวาน
เอ๊ะบักนี่ โอ้ย
บัวบาน บัวบานลูกบัวบาน ดึกสักเลย เอา เอาเลย
เอาเดินไป
เออ เออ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 
อยากเรียนไหม
เออ
ไป
ไปเออ ผู้ร้ายเขียนแล้ว เออเออ
เอา นี่ พอแล้ว
เอาคืนครับ ดู เฮ็ดกูอะไร โอ้หยอกหยอกเฉย ดูใน EP หน้านะครับผม